สวัสดีครับผมวันนี้ผมกบนะครับก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ประจำดีเวิร์กเอาท์แล้วก็เป็นนักเพาะกาย วันนี้จะมาดูผลิตภัณฑ์เวย์ที่ผมเลือกกินกันทำไมผมถึงเลือกเวย์ซีโร่ตัวนี้นะครับก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูกันว่า1ซองเนี่ยมีอะไรบ้าง ใน1ซองเนี่ยมีให้โปรตีนถึง25 กรัม25 กรัมเนี่ยเป็น whey isolate pure ๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับ1ซองเนี้ย มี L-carnitine ถึง500 มิลลิกรัมแล้วก็วิตามินถึงรวมถึง27 ชนิด ที่สำคัญน้ำตาลไม่ได้ใส่เลยแล้วก็ fat น้อยมาก ครับผมแล้วก็สำคัญคือสามารถพกพาสะดวกสามารถพกพาไป เวลาไปธุระข้างนอกหรือว่าเวลามีแข่งอย่างผมเนี่ยครับพกใส่กระเป๋าได้เลยเพราะว่ามันเป็นซองอยู่แล้วยังไงก็ฝาก Zero Whey ไว้ให้เพื่อนๆลองทานดูนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ลองดูครับแล้วคุณจะติดใจครับผม
Zero Performance Sport Nutrition.